Eight, seven, six, ignition sequence start. Three, two, one, ignition.
ธุรกิจสัมปทานดาวเทียมเป็นเรื่องที่อยู่ห่างไกลสายตาและการรับรู้ของประชาชนทั่วไป ทั้งๆที่เป็นสิทธิผลประโยชน์และความมั่นคงของชาติมูลค่ามหาศาล แต่นักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐทุจริตกลับสามารถเบียดบังผลประโยชน์ของแผ่นดินได้อย่างอุกอาจง่ายดาย น้อยคนนักจะมีโอกาสได้รู้เห็น เขาทำได้อย่างไร หลังการรัฐประหารของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรวิ่งเต้นเข้าหาประธานคณะรัฐประหารพลเอกสุนทรคงสมพงศ์ก่อนที่บริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์แอนด์คอมมิวนิเคชั่น อันเป็นชื่อเดิมของบริษัทชินคอปจะได้รับสัมปทานผูกขาดกิจการดาวเทียมลงนามวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังการรัฐประหารเพียงเจ็ดเดือน โครงการดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศดังกล่าวเป็นโครงการสำคัญระดับชาติเพื่อให้มีดาวเทียมใช้สำหรับการสื่อสารภายในประเทศเป็นหลัก สัญญาสัมปทานตกลงกันไว้ว่า บริษัทชินผู้ได้รับสัมปทานจะดำเนินการจัดสร้างและจัดส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศ ลงทุนสถานีภาคพื้นดินและโอนกรรมสิทธิ์ให้แก่รัฐเพื่อแลกกับการที่รัฐจะให้บริษัทชินมีสิทธิ์บริหารกิจการ ให้บริการวงจรดาวเทียม ตำแหน่งวงโคจรดาวเทียมในอวกาศนั้นเปรียบเสมือนที่จอดดาวเทียมให้ลอยค้างไว้บนฟ้าถือเป็นทรัพยากรของชาติซึ่งประเทศไทยได้รับจัดสรรมาอย่างจำกัด หน่วยงานของรัฐตกลงให้บริษัทชินได้สิทธิ์ใช้ประโยชน์จากวงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของคนไทยทั้งชาติก็เพื่อแลกกับผลประโยชน์ที่บริษัทชินจะต้องดำเนินการตอบแทนให้แก่ส่วนรวมตามเงื่อนไขแห่งสัญญา บริษัทชินจะต้องจัดสร้างและจัดส่งดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศขึ้นสู่ตำแหน่งวงโคจรดาวเทียมในอวกาศ โดยต้องมีทั้งดาวเทียมหลักและดาวเทียมสำรองพูดง่ายๆว่าดาวเทียมที่เป็นดวงหลักหนึ่งดวงจะต้องมีดาวเทียมสำรองอีกหนึ่งดวงพร้อมใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อเนื่องกันจนสิ้นอายุดาวเทียม ตลอดอายุสัญญา โดยจะต้องส่งดาวเทียมสำรองขึ้นสู่อวกาศในระยะเวลาห่างจากส่งดาวเทียมหลักไม่เกิน สิบสอง เดือน ดาวเทียมทั้งหมดนั้นล้วนเป็นสมบัติของแผ่นดิน ในทางปฏิบัติปรากฏว่า บริษัทชินได้จัดส่งดาวเทียมหลักคือดาวเทียมไทยคมหนึ่งวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้จัดส่งดาวเทียมสำรองคือดาวเทียมไทยคมสองในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อมาวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ บริษัทชินได้จัดส่งดาวเทียมหลักคือดาวเทียมไทยคมสามและกระทรวงคมนาคมซึ่งดูแลโครงการดาวเทียมอยู่ในขณะนั้น ได้อนุมัติให้มีการจัดสร้างดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคมสาม ที่จะจัดส่งขึ้นสู่อวกาศต่อไปได้แก่ดาวเทียมไทยคมสี่ แต่เมื่อถึงกำหนดที่จะต้องจัดส่งดาวเทียมสำรองของแผ่นดินขึ้นสู่อวกาศ บริษัทชินกลับได้ขอเลื่อนกำหนดหลายครั้ง ในที่สุดเมื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีกำกับควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินเหนือกระทรวงคมนาคมและกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ ก็ได้อาศัยอำนาจหรือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจดาวเทียมของตน มีการแก้ไขข้อกำหนดทางด้านเทคนิคเพื่ออ้างดาวเทียมดวงใหม่เป็นดาวเทียมสำรองก่อนทำการจัดส่งขึ้นสู่วงโคจรเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในชื่อว่าดาวเทียม ไอ พี Star เพื่อให้บริษัทชินของพันตำรวจโททักษิณไม่ต้องปฏิบัติตามสัญญาสัมปทานเดิม ไม่จัดส่งดาวเทียมสำรองของไทยคมสามตามสัญญาเดิมซึ่งเป็นดาวเทียมเพื่อการสื่อสารภายในประเทศเป็นสมบัติของแผ่นดินมูลค่ากว่า สี่พัน ล้านบาทยิ่งกว่านั้น ยังทำให้บริษัทชินของตนได้สัมปทานดาวเทียมสื่อสารระหว่างประเทศไปโดยไม่ต้องมีการประมูลแข่งขันตามกฎหมาย แถมยังอนุมัติให้ได้รับการส่งเสริมการลงทุนเต็มมูลค่าโครงการกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท อ้างว่า ไอ พี Star เป็นดาวเทียมสำรองของไทยคมสาม ทั้งๆที่เป็นโครงการใหม่อยู่นอกกรอบสัญญาสัมปทานเดิมมีเทคโนโลยีแตกต่างจากดาวเทียมไทยคมสามอย่างสิ้นเชิงมิหนำซ้ำยังใช้แสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจในต่างประเทศเป็นหลักจึงไม่สามารถอ้างว่าเป็นดาวเทียมสำรองของไทยคมสามอันเป็นดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศ ในความเป็นจริงดาวเทียม ไอ พี Star คือดาวเทียมหลักดวงใหม่ จะต้องเปิดให้มีการประมูลแข่งขันตามกฎหมายเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนเสนอโครงการใหม่อย่างเสรีและเป็นธรรมทั้งในด้านการบริหารงานและอัตราการจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่รัฐมูลค่าโครงการกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท พูดง่ายๆว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้อาศัยอำนาจและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจดาวเทียมแก่บริษัทชินของตนเองอย่างอุกอาจ ทำให้เกิดความเสียหายแก่แผ่นดินมูลค่าหลายหมื่นล้านเนื่องจากรัฐขาดดาวเทียมสำรองของไทยคมสามไปหนึ่งดวง และยังให้บริษัทชินหากินกับทรัพยากรดาวเทียมของชาติดวงใหม่ ไอ พี Star ได้สัมปทานดาวเทียมสื่อสารระหว่างประเทศไปโดยไม่ต้องมีการประมูล การกระทำเหล่านี้ถูกปกปิดซ่อนเร้นและอำพรางความผิดไว้อย่างแยบยล ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้ล่วงรู้ความจริงเลยแม้แต่น้อยแต่ถูกจับได้ไล่ทันจำนนด้วยพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงในการไต่สวนพิจารณาคดีของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งปรากฏพฤติกรรมการกระทำความผิดอย่างอุกอาจ ทั้งใช้วิธีกระทำการลัดขั้นตอนในการปฏิบัติราชการ ในลักษณะที่รวบรัดและรีบเร่งผิดปกติวิสัย ในวันมูฮัมหมัดนอมทารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสมาชิกพรรคไทยรักไทย ที่มีพันตำรวจโททักษิณเป็นหัวหน้าพรรคถึงกับอนุมัติคุณสมบัติดาวเทียม ไอ พี Star เป็นดาวเทียมสำรองไปก่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อนจะมีการจัดทำหนังสือเวียนให้คณะกรรมการรับรองรายงานการประชุมภายหลัง พฤติกรรมเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏชัดอยู่ในคำพิพากษาของศาลฎีกาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คดียึดทรัพย์อันได้มาโดยมิชอบให้ตกเป็นของแผ่นดิน เป็นอีกหนึ่งการกระทำการเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจตนเองของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรระหว่างเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย น่าคิดว่า หากโจรขโมยควายยังต้องติดคุก แล้วผู้เกี่ยวข้องกับการทำให้ผลประโยชน์และความมั่นคงของชาติเสียหายจากการที่ไม่มีดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคมสามสูญหายไปทั้งดวงจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ควรจะต้องถูกลงโทษอย่างไร และน่าคิดด้วยเช่นกันว่า หากประชาชนผู้บุกรุกเข้าไปอาศัยในที่ดินของรัฐ ยังต้องถูกขับไล่ดำเนินคดี แล้วนายกรัฐมนตรีที่เอื้อให้บริษัทของตนได้เข้าไปหากินในพื้นที่วงโคจรดาวเทียมของชาติมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทควรจะต้องถูกดำเนินการต่อไปอย่างไร